นี่
ลาบเป็ดพี่น้องบัดนี้ เป็ดสองตัว 7 โล ติดตามกันเลย สูตรพ่อใหญ่นนท์ ลาบเป็ดอุบล ฝากเดี๋ยวเอาไปใส่หม้อต้มบัดพี่น้อง ตัวนั้นบ่ทันใส่บักขาม เฮาบ่ใส่บักขาม ช่วงนี้เฮาเอาเนื้อลงต้ม เนื้อตัวเฮาสิลาบนะ เอาลงต้ม
แข้วก็มีหยำซุคนอยู่ตั๊ว
<laughs> ซอยแล้ว เพิ่นเอกซอยว่าแข้วมีหยำซุคนอยู่
เฮ้ย เพิ่นออกอากาศได้อยู่
เริ่มใส่ ต้มไปจนมันสิเปื่อย บ่ทันได้ใส่บักขามดอก แต่ว่าเฮาใส่เกลือไปนิดหน่อย ยังใบบักกูดก็บ่ทันใส่ หัวเฮาก็สิเอาไว้ ซุมเนื้อเฮาก็เท้าออกเบิดแล้ว เนื้อสิไปลาบ ว่าถ้าเฮาใส่บักขามก่อนมันเละ เนื้อลาบเฮาสิเละ เดี๋ยวติดตามการปรุงเลย เชฟจากพุ้นสั่งมาแต่ไกลอยู่เชฟมื้อนี้ ท่งนา <laughs> เอาน้ำร้อนใส่ในเลือดเฮาก็นะ กะว่ามันสุก เกือบสุกอะพี่น้อง
อีกจักรอบก่อนไปก่อน
พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวอีกจักรอบก่อนจะฮอด
ลวกจักสองรอบพุ้น ผู้ละคน แต่ว่าลงในหม้อมันคุมยาก
มันแตกแล้วมันเท้ายาก
แตกมันเท้ายาก เอาใส่หม้อ
กระจองบ่มีบ่
กระจองก็มีอยู่ดิ
เอา
ตัวนี้หนัง ตัวหนังมันเฮาสิลวน
อันนี้ภาพยนตร์
สิทอด
สิทอด สิลวนทอด หนังเฮาสิลวนทอด
บ่
ตายแล้ว ลวนแล้วพี่น้อง หนังมัน เฮามาลวน
ภาพยนตร์ล่ะ
หนังเป็ด ตัวนี้ต้ม ปรุงต้มไว้ก่อน
โอ้
ปรุงแล้วยังอยู่ ปรุงต้มเฮาบ่ทันปรุงนะครับ ใส่แต่เกลือกับส้ม
โอ้ย ไผ
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
ไผเอาข่ามาใส่ บ่ตัดหากมันออก
หอมก็มีใบสะระแหน่ หอมปี ต้นหอม
บ่แม่นระบำใส่ให้
พักให้มันเย็นแล้วก็คั่นใส่ตะไคร้กับ ตะไคร้อย่างเดียวคั่น ให้เลือดมีความมีละเอียด แต่ว่าเลือดนี่สุกประมาณ คิดว่าประมาณ 90% หรือ 80% ต้มมาแล้วนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ต้มไปเรื่อยๆ
ก็สิว่าเป็ดคือสิหยาบแท้
<laughs> เราเริ่มเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆ พุ้น สิกินเที่ยง เดี๋ยวนี้ก็ตกไป 4 โมงกว่าแล้ว ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าสิได้กิน
ก็อันเพิ่นแม่นเป็นพี่น้องกับ อบต. นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ใส่ทุกอย่าง ลุย เริ่มลุยกันเลย ลุยกันเลย แต่แน่ๆ ใบมะกรูด
ใบมะกรูด หัวหอม
หัวหอม เจ้อ
หอมเปรย์
ใบมะกรูด ต้นหอม มันทอด ใส่ทีหลังบ่ครับ ใส่รวมกันเลย
ใส่หลาย ใส่ทีหลัง ใส่แล้วปรุงเลย
ใส่แล้วปรุงเลยตัวนี้
ต้องให้ผู้ทำเลย
คันใส่ก่อน ใส่ก่อน เดี๋ยวหนังมันยืง
พอแล้ว หลายคน
ใส่ต้นหอมนิดนึง โอ้
โอ้ ปลาแดก ปลาแดก
เออ
สุดยอด สุดยอดดิ
เริ่มปรุงแล้วพี่น้อง ใส่หอม ใส่แบบเฮาเฮ็ดลาบละ หอมทั้งหมดแล้วก็เฮาใส่ เริ่มใส่โต๊ะเจียว ชูรสอย่าใส่หลาย อย่าใส่หลายครับผมๆ
โอ้ ตักหลายๆ ใส่น้อย
โลนเบิดแล้วเนาะบัดนี้ น้ำปลาใส่แล้วบ่ น้ำปลาพี่น้อง คน อุ้ย 37
แล้วเราเปิดน้ำทิ้งมัน
ใส่ใบมะกรูดบ่ทันทอดบ่พญานา ใบมะกรูดทอดกับพริกทอด มีแล้วเนาะ ข้อยเก็บมาอยู่
ไปเอา